สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเด็กชายเต้ยนะครับผมวันนี้ ผมจะมาแนะนำการติดตั้ง MetaMask สำหรับ ไว้เล่นเกมหรือไว้ทำธุรกรรมทาง โลกของ Meta นะครับผมคริปโตต่างๆนะครับหรือว่าจะเล่นเกมต่างๆที่เกี่ยวกับการ ซื้อขายทาง global NFT อะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง MetaMask เนี่ยก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการติดตั้ง การเปลี่ยนเชน แล้วก็การแอดเหรียญสำหรับ เกมที่เราจะเล่นผมยกตัวอย่างเช่นเกม Maple นะครับผมโอเค ซึ่งเรามาเริ่มเลย ผมอยากให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมลองไปใน ช่องเว็บนะครับผม ช่องค้นหาเว็บโอเค metamask.io นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมน่าจะมีไว้ใต้ description ให้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ย เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเข้าไปในเกมนั้นๆที่เราจะเล่นครับผม แล้วเขาก็จะมี MetaMask ให้เราไปโหลด ลิงก์ไปอยู่แล้ว ก็เข้าทางนั้นจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเค ตัวของ MetaMask เนี้ยนะครับผม เรียกว่า จำเป็นสำหรับเกมในยุคหลังๆนะครับผมที่จะต้องใช้เล่นกันในการค้าขายนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โดยการที่เรา กด get MetaMask นะครับผมกดไปเลย มันก็จะส่งเราไปสู่หน้า เกี่ยวกับส่วนขยายของ Google นะครับ แล้วก็กดเพิ่มส่วนขยายลงไป โอเค เพิ่มส่วนขยายนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาดาวน์โหลดสักหน่อยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราโหลดไฟล์ของ MetaMask เสร็จเนี่ย เขาก็ จะ ประมวลผลเอาเข้าไปสู่ในส่วนขยายนะครับ แล้วก็ จะพาเราไปสู่ MetaMask อีกอันหนึ่งนะครับผม โอเค ซึ่งมันเป็นหน้าที่เอาไว้ สร้าง ID นะครับสำหรับ MetaMask นะครับ โดยเราก็ get started ไปเลยนะครับ ก็ ยอมรับแล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับผม แล้วก็ agree ไปเลย ซึ่งเราจะเลือก create a new wallet นะครับ เป็นสำหรับคนที่มาใหม่สำหรับคนที่ยังไม่เคยนะครับสำหรับคนที่มี MetaMask อยู่แล้วให้เลือกอันที่ 2 ข้างล่างนะครับ โดยเขาก็จะมีให้เรา ล็อกอินผ่านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Apple ID Google ID หรือว่าจะเป็น Serial Number ซึ่งเราจะเลือกอันที่ 3 เป็น Serial Number นะครับ โอเค เขาก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ เป็นหน้า MetaMask นะครับ กรอกเขาเรียกว่าไง password ของ MetaMask ซึ่ง เราก็กรอกลงไปเลยนะครับผม ประมาณหนึ่ง กรอกเสร็จก็ยืนยัน โอเค create password นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันจะมาสู่ตรงที่เขาจะให้ serial number แหละ โอเค เขาก็จะมี ให้เราเซฟต่างๆ แต่ว่าในภาพรวมอ่ะก็คือเราก็ต้องจำให้ได้ครับว่ามันมีตัวอักษรอะไรบ้าง ผมแนะนำให้จดลงในสมุดห้ามเอาไปถ่ายรูปอย่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างมันก็เลยสามารถถ่ายได้ ไม่ต้องจดในสิ่งที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลย เพื่อป้องกัน serial number มันเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด ระดับหนึ่ง ไม่ที่สุดหรอก ระดับหนึ่งแล้วกัน โอเค เขาก็จะให้เราทวนว่า เฮ้ย สิ่งที่คุณ จดไว้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะใส่เนาะ อ๋อเขาให้เลือกเนาะเขาก็ให้เลือก มีอะไรบ้างนี่ ตึกตึกตึกนี่ตึก แล้วก็กด กดเข้าไป wallet MetaMask filling ทั่วไปแล้วก็กดไปก่อนเลย โอเค สำหรับการสร้าง MetaMask ก็เสร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้การสร้าง MetaMask เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำให้ไปที่ตรงมุมส่วนขยายนะครับ ข้างบนตรงมุมขวานะครับ จะเห็นรูปเหมือนจิ๊กซอว์นะ ให้กดตรึงนะครับผมเพื่อให้มันขึ้นตรงรูปMetaMask ตรงหน้าแท็บนะครับ เวลาเรากดเข้ามามันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้มันคือ chain ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี chain Solana ใช่ไหมครับผมเป็น chain หลัก แล้วก็มี chain อื่น อันนี้ เดี๋ยว โอเค มี chain Solana เป็น chain หลัก ซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้ Solana กัน เกมที่แล้วก็แล้วแต่เกม ซึ่งตอนนี้เราจะมาพูดถึงเกมMaple กัน Maple ใช้ Ethereum เป็นหลักนะครับผม เราก็นี่ไง Ethereum เอาเป็นอะไรดี The Sim แล้วกัน The Sim The Sim อ่ะ The Sim ก็ได้อ่ะ ก็เป็น chain ใหม่ละ ของเราก็จะเป็น chain Ethereum นะครับ Ethereum นู่นนี่นั่นนะ ใช้ได้ Ethereum โอเค จริงๆอันแรกก็ Ethereum นะ ผมไม่เห็นว่ะ โอเค เราใช้อันไหนก็ได้แล้วกัน ส่วนข้างบนนะครับผมตรงพี่เห็นตรงคำว่า The Sim ไหมอ่ะ The Sim นู่นนี่นั่น ข้างล่างมันจะเป็น 0x นู่นเนี่ยนี่คือรหัสของเราในการที่เราจะเอาให้คนส่งเงินมาให้ หรือเรา จะเอาไปทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เวลาเราซื้อเงินจากพ่อค้าแล้วเขาจะส่งให้เราส่งไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งผ่านทางนี้ เราก็ต้อง แคปไปแล้วก็ไปส่งเขา ซึ่งมันก็จะเป็นการที่เรียกว่ายังไง จะเข้าโอนเข้าบัญชีนี้ ซึ่งเราจะต้องเลือกดีๆนะ อย่างเช่นถ้าพูดตรงคือตัวนี้ก็เป็น Ethereum เหมือนกัน คือแต่ว่าเห็นไหมชื่อไม่เหมือนกัน ตัวของ Solana ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว คุณจะใช้อันไหนคุณต้องดูก่อนว่า เราทำธุรกรรมอันไหนเป็นหลักนู่นนี่นั่น ซึ่งมันเกี่ยวพันด้วยนะ เพราะว่ามันไม่นับว่าเป็นกระเป๋าเดียวกันนะ มันเป็นกระเป๋าแยกนะครับเนี่ย เป็น wallet 1 2 3 นะ คือถ้าเป็นคนละอันก็คนละ wallet ไปเลยอ่ะ คือแนะนำว่า ให้ทำอันใหม่ หรือจะใช้อันเก่าก็ได้ เพราะว่ามันก็ Ethereum เหมือนกันได้เหมือนกัน แต่ผมว่าทำอันใหม่ แล้วก็ใช้ Ethereum แน่นอนกว่า เพราะว่ามันยืนยันว่า Ethereum ได้นี่ โอเคไหม โอเค ใช้ The Sim ปึ๊บปั๊บ โอเค คราวนี้ผมก็จะทำการเข้าเกมของตัวเองนะ เข้าเกมของตัวเอง Maple Story เราเข้ามา Maple Story ปุ๊บ เราก็ Connect ก่อนเลย Connect Maple Story ซึ่งปกติเกมเราก็ต้อง Connect อย่างนี้แหละครับผม โอเค โอเคเชียร์ Ethereum โอเค The Sim เขาก็บอกให้ Connect แล้วก็ Connect ไป นะครับ เขาก็จะให้เรา create ชื่อ แล้วก็อีเมล นะครับผม ในการที่ทำ เขาเรียกว่าไง chain สำหรับตัวนี้เนาะ ก็กรอกไป โอเค หลังจากที่เรา ล็อกอิน กรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเช็คนะครับว่าเรา ส่งข้อความไปที่ข้อความ ที่อีเมลเรานะครับผม เราก็ตรวจสอบอีเมลว่าโอเค คุณได้รับข้อความหรือยังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ โอเค หลังจากเรากรอกข้อความเสร็จเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่ายังไง เป็นการล็อกอินเรียบร้อยนะครับผมผ่านทาง The Sim เรานะ โอเค อันนี้ activate account นู่นนี่นั่น confirm เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ improve ไป โอเค character FT นู่นนี่ตึ๊ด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  item อันนี้เป็นการ add นะครับผมต่างๆนานานะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ อันนี้ เขาก็จะ confirm โอเค เสร็จสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ID เข้าพร้อมเข้าเล่นแล้วสำหรับเนี่ย โอเค ตัวของเหรียญเนาะไอตัวของ ในการล็อกอินเขาเรียกอะไรนะในการ connect กับตัวเกมกับ MetaMask เรียบร้อยแล้วสำหรับ Maple โอเค เดี๋ยวนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวของเกมต่างๆมันจะมี read เขาเรียกว่าอะไร white paper เดี๋ยวผมหา white paper ก่อน นี่ white paper white paper จะมีโทเค็น เนี่ยแบบนี้เหรียญแบบนี้นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเกี่ยวกับ ลิงก์หรือเกี่ยวกับตัวเลขเหรียญอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราต้องใส่อะไรประมาณไหน หรือบางคนมีลิงก์ไปเลยอ่ะซึ่งส่วนใหญ่มันจะมี แต่อันนี้มันอาจจะซับซ้อนเนาะเพราะว่ามันมีระบบ swap ด้วยมันก็เลยเข้าไปอยู่ในระบบ swap ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบ swap กันนะ คือตัวของ Maple M เอางี้ เราถ้าเกิดว่าใครที่เล่น Maple M นะ ให้มาที่ตรงรูปคนนะ แล้วมันก็จะมีรูปเหรียญใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือการ add เหรียญอันดับหนึ่ง อันดับแรก คือการ add เหรียญของตัวเกมเข้าไปใน MetaMask เรา เวลาเรามีเหรียญเราจะได้รู้ว่า เฮ้ย อ๋อมีเหรียญว่ะ นี่ไง add เข้าไป เดี๋ยวนี้ไม่มีระบบที่ อย่างที่ผมบอกว่ากรอกเลข อนุอันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะทำมาเป็นระบบนี้แล้ว ก็คือให้เรา กดลิงก์ไป เข้าไปเชื่อมกับ MetaMask เลยสำหรับลิงก์เหรียญนะครับ โอเค เหรียญเราก็จะมีลิงก์และอ่ะเห็นไหมเหรียญเราก็จะมีและทั้ง2อันเลยเห็นไหม The Sims เราก็จะมีและเหรียญแล้วก็อยู่ใน chain เห็นไหม มันก็จะมี Honed มา chain Honed มี นี่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมก็เข้าใจได้ว่าหลายคนอาจจะ ใช้อันแรกนะ ซึ่งอันแรกก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าถ้าใช้อันไหนต้องใช้อันนั้นนะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันละคน account นะ อันนี้ผมสอนสร้าง account ใหม่ด้วย มันก็เลยเป็นประมาณนั้น อาจจะอยากเข้าใจตรงนี้ผิดนะ จริงๆเราสามารถใช้ข้างบนได้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ chain Ethereum เราก็ต้องไปใช้ chain อื่น ซึ่งผมก็ทำให้ดูว่าถ้าใช้ chain อื่นมันก็คือการ add เพิ่ม โอเคสำหรับตรงนี้สำหรับเหรียญเราก็มีครบแล้วเนาะทั้ง2เหรียญเนาะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าอยาก add เหรียญ Ethereum เข้าไปก็จะมีอีกแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไง เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นระบบแบบนี้กัน โอเค เราไปที่หน้า swap กันดีกว่า swap ตอนนี้เห็นไหมครับผม swap ตอนนี้ก็จะมีเหมือนกันเหรียญเห็นไหมตรง swap เห็นไหมส่วนใหญ่แล้วถ้ามีหน้า swap แล้วมันจะมี add เหรียญอยู่ตรงนี้ ไอ้ข้างล่างก็ มันเป็นเหรียญข้างนอกเนาะซึ่งสองอันนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกยังไง เป็นการ swap นะ ปกติเราจะ swap จากเหรียญNXPC นะ ไปเป็น เปโซไอเนโซนะครับผม ยังไงก็ต้องเป็นประมาณนี้นะสำหรับ Maple M นะไอ Maple N ก็คือประมาณนี้นะแลก swap ก็คือใช้ Ethereum เป็นหลักนะครับผม ทุกๆอย่างใช้ Extension ทาง Ethereum เป็นหลักเลย อาจจะมีคนพูดถึง chain AVAX แต่ว่า AVAX มันเอาไว้ใช้กับBNB เราก็ตัดทิ้งไปก่อนนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ตัว Ethereum นะเป็นหลักแล้วก็มี Honed ที่เป็นเซิร์ฟมันของมันจริงๆ ที่เป็นเซิร์ฟของเกมประมาณนั้นที่มันเชื่อมกัน เอาเป็นว่า เราเข้าใจง่ายก็คือถ้าเรา add เหรียญแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจก็ค่อยๆเติมเงิน แนะนำนะ ค่อยๆซื้ออย่าเพิ่งซื้อเยอะ แล้วค่อยๆลองทำความเข้าใจก่อน ผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมสอนเนี่ยมันไม่ละเอียดมากพอหรอก แล้วมันก็เข้าใจไม่ได้ทันที ผมแนะนำว่าถ้าจะทดลองให้ค่อยๆทดลองในการใส่เงินเข้าไปในการแลกเหรียญทั้งหมดให้มันเป็นก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าพี่ อัดเงินลงไปแล้วพี่ดันให้กระเป๋าผิด อย่างเช่น พี่ไปซื้อจากพ่อค้าพี่ให้กระเป๋า ID ผิด สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ความเสียหาย แบบว่าเอาคืนมาได้ เข้าใจไหม คือมันจะหายไปแบบละลายจะไปน้ำเลย เพราะว่าเหรียญมันไม่สามารถโอนถูกกระเป๋าได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ลองทำทีละนิดทีละนิด ค่อยๆซื้อ ค่อยๆทำระบบทุกๆอย่างก่อน อย่างเช่น ตั้งแต่ตอน สร้างนู่นนี่นั่นมา add ลง add เหรียญ ลองโอนเงินเข้าไป ลองโอนเหรียญเข้าไปในบัญชีที่บอกก็คือก๊อปตรง ใต้ชื่อของ account นะครับผม ในการที่จะเข้าให้พ่อค้าส่งเงินเข้ามา อาจจะแบบ100 50 บาทก็แล้วแต่ให้ลองมาก่อน พอเขาลองมาปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะได้รู้เลยว่า อ๋อ มีเหรียญตัวนี้เข้ามาแล้วกี่อันใน chain นี้เอามีเหรียญนี้เข้ามากี่อันใน chain นี้ โอเค ถ้าเราจะเล่นประมาณนี้อะไรยังไง เข้าใจไหม คือแล้วเราค่อยไปทำการ swap เพื่อแลกเปลี่ยนเหรียญ เพราะยังไงคุณต้องใช้เหรียญข้างล่างอยู่แล้ว คือเหรียญNeso ใช่ไหม คือใช้เหรียญ Neso อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณทำทั้งหมดนี้ได้ คุณก็จะเข้าไปซื้อของได้ คุณก็จะขายของได้ ทุกๆอย่างผมแนะนำว่าให้ลองทำก่อน เพราะว่า ตัวนี้ผมมั่นใจว่ามันใหม่สำหรับพี่ๆหลายคนที่ไม่เคยเล่นเกม ต่างๆ หรือไม่ใช่เคยใช้ MetaMask เพราะว่าตัวหลักของ MetaMask อ่ะมันไม่ได้มีแค่ chain เดียวนะครับ อย่างที่เราคุยกันก็อย่างที่บอกว่า chain ตัวนี้มีทั้ง 4 chain chain 4 chain ในอันเดียว แล้วก็ยังมี Account อีกหลาย Account อีกที่พี่เห็นได้ไหมAccount Solana Solana Account 1ซึ่ง Account 1มันก็คือ chain Ethereum แต่ผมไม่ได้ใช้นะอันนี้คือแล้วแต่คนบางคนอาจจะใช้ Account 1ไปเลยอย่างนี้ผมเข้าใจได้แต่ผมเองยังไม่ได้ใช้ แล้วก็บางคนอาจจะแบบผมอยากจะแซนอี chain อื่นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราค่อยมาคุยกันตรงนั้นสำหรับเกมหน้าๆเนาะเดี๋ยวค่อยทำต่อ แต่จริงๆก็ ไม่น่ายากครับ ขอให้เป็นไปทีละ step ก่อน ให้เข้าใจว่าที่เราเห็น 3 อันมันคนละกระเป๋าและคนละ chain ถ้าคุณโอนผิด chain สิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินคุณหาย คุณต้องโอน chain เดียวกับ chain เดียวกัน ซึ่งถ้าคุณไปซื้อกับพ่อค้าที่เล่น chain เล่นเกมนั้นอยู่ คุณต้องดูว่าเกมนั้นอยู่ใน chain อะไร อย่างเช่นถ้าพูดถึง Maple Maple อยู่ใน chain อะไร เกมอนาคตที่ผมจะเล่นคือ Maple M ไม่ใช่ ROM ROM คืออยู่ใน chain WEMIX เราก็จะไปอีกแบบหนึ่งของ WEMIX ซึ่งมันก็คนละคนคนละสไตล์กัน อันเนี้ยมันจะต้องมาทำความเข้าใจระดับหนึ่งแล้วว่า chain แต่ละอันมันเหมือน ธนาคารคนละอัน แต่เราไม่สามารถโอนข้ามธนาคารได้พี่เข้าใจไหมคือการในโลกใบนี้คือมันเหมือนแบบประเทศประเทศหนึ่งอ่ะคิดอย่างนั้นแล้วกัน แล้วก็โอนเงินข้ามประเทศ มันอาจจะหายได้อย่างนั้น ซึ่งมันหายแน่นอนครับ มันไม่มีทางโอนข้าม chain ได้ เหมือนว่าเรา เงินสกุลนี้กับสกุลนี้แล้วไปใช้เงินสกุลอื่นแล้วไม่มีระบบเงินตราในการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องทำระบบเงินตราในการแลกเปลี่ยนถึงจะใช้เงินได้ถูกไหมแต่ว่าเงินที่โอนไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถดึงคืนกลับมาได้นะ ในความเข้าใจของผมนะแต่ว่าอาจจะมีวิธีก็ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าอยากให้ศึกษาก่อนว่า chain คือ chain อะไรอะไรประมาณไหนประมาณนั้นครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมอาจจะ ให้ข้อมูลผิดพลาดยังไงสามารถ มาให้คอมเมนต์หรือมา แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมติชมกันได้ผมเองก็ยังมือใหม่กับ GameFi เกม NFT หรือว่าระบบ เว็บ 3 อยู่นะครับผม ตัวของ MetaMask ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมก็ เผชิญเคราะห์กรรมมาแล้วระดับหนึ่งนะครับผมก็เลยสกล้าที่อยากจะบอกว่าเฮ้ยเราก็ต้องระวังระดับหนึ่งในการใช้งานนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยครับผมพบกันใหม่คอนเทนต์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย